ว้าวแต่ไม่ใช่หัวใจจริงๆใช่ไหม การพูดน้ำไหลไฟดับนี่ทำให้ฉันเครียดจัง โอ้ฉันเพิ่งกลืนเล็บตัวเองเหรอเนี่ย เกือบตายแล้วไหมล่ะ เล็บนี่อันตรายจริงๆ แล้วฉันก็เคี้ยวมันลอกหมดเลย ดูพวกมันสิ ให้ใครเห็นไม่ได้แน่ๆ เป็นอะไรเนี่ย ฉันรู้ว่ามีเรื่องอะไรแน่ๆ เอ่อ ฉันเผลอกัดเล็บตัวเองอะสิ เฮ้ย แต่ไม่ควรปล่อยให้เป็นแบบนั้นนะ อาจารย์ไม่ได้ดูอยู่ใช่ไหม ทักทายเพื่อนใหม่หน่อยสิ ลิควิดเหรอ คงต้องลองดูละมั้ง <gasps> อย่าทาเล็บนี่นาแจ่มเลย ต้องรีบทาซะแล้ว มันต้องดูดีกว่าเดิมอยู่แล้วล่ะ perfect สุดๆ ขอบใจนะ ในการทำแบบนี้ให้เทลิควิดใส่ถ้วย เมื่อเทหมดขวดแล้ว ให้วางกรวยเล็กๆไว้ปากขวด หยิบยาทาเล็บสีที่ชอบมาแล้วเทมันลงไป อาจต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง เอากรวยออก แล้วปิดฝากกลับเข้าไป นี่คือเคล็ดลับการซ่อนที่ง่ายที่สุดเลยล่ะ และดูความงดงามนี้สิ ฉันต้องทาอีกข้างหนึ่งด้วย เมดิสัน มาทาเล็บอะไรในนี้ นี่ไม่ใช่สารหล่อเล็บนะรู้ไหม <gasps> หนูจะรอบคอบกว่านี้นะคะ แต่ว่านี่มันลิควิดนะสิคะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ งั้นกลับมาที่ลิ้นหัวใจกัน ขอบใจอีกครั้งนะ
แม่น้ำมิสซิสซิปปีเริ่มต้นการไหลเบาๆจากรัฐมินนิโซตาที่สวยงาม โอ้ฉันสายเลย หวังว่าไม่มีใครรู้นะ เอวา เธอมาสาย ไปนั่งซะ ค่ะครู อืม กลับมาที่วิธีการเดินข้ามแม่น้ำมิสซิสซิปปีกัน เธอดูเหมือนไปตีกับใครเข้ามาเลยอะ ไงเมดิสัน เออเหอะไงเอวา น่าสงสาร ต้องช่วยหน่อยแล้ว เอวา นี่สำหรับเธอ <gasps> ไม่ ฉันเหมือนกอริลลาเลย โอเค จัดผมสักหน่อยน่าจะช่วยได้ ไม่ เหมือนเดิมเลย บางทีอาจไม่มีใครสังเกตหน้าเธอก็ได้นะ เดี๋ยว ฉันช่วยเธอได้ เอวา ดูของที่ฉันมีสิ เรามีแป้ง ของฟรุ้งฟริ้ง กากเพชร รองพื้นก็มีนะ ฉันคือนางฟ้าเมคอัพของเธอไง มาเริ่มกันที่กระบอกใส่ดินสอก่อน กระดาษแข็งจะช่วยแบ่งช่องต่างๆได้ ทีนี้ก็เทรองพื้นที่เราชอบลงไป ช่องนี้ใส่ได้เยอะเลยล่ะ ใส่เข้าไปได้พอดีเลย แล้วอย่าลืมลิปสติกสีแดงนะ แบ่งส่วนของฟรุ้งฟริ้งกับกากเพชรในขั้นต่อไป คอนซีลเลอร์อยู่ด้านบน ทีนี้ก็อุปกรณ์อื่นๆ เอาไว้ตรงนี้ ลิปกลอสไว้ในนี้ แปรงก็ใส่ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ต้องหาอะไรมาบังมันไว้ ดินสอสีจะช่วยบังเครื่องสำอางของฉันได้ เมดิสัน เธอคือผู้ช่วยชีวิตฉัน ถึงเวลาแปลงโฉม ต้องใช้คอนซีลเลอร์ด้วย รองพื้น เติมสีปากหน่อย ตรงตาก็ห้ามลืม และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอ๋อหน้าฉันไม่เป็นกอริลลาอีกแล้ว ขอบใจมากนะเมดิสัน ไม่เป็นไรจ้าสาวๆการแต่งหน้าตอนเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลา คิดว่าเธอจะแต่งได้เสร็จภายในเจ็ดวินาทีไหม หนึ่ง สอง สาม กือจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะนี่ระวังของเธอหน่อยสิ เขียนคิ้วก่อนดีไหม ต่อไปทาลิป โอ๊ย ไม่ เร็วเข้าโอลิเวีย แบบนี้มันกดดันเกินไปอะนั่นเธอทาอายแชโดว์อยู่หรอ หมดเวลา ไม่นะ ดูสภาพฉันสิ เออ ก็ดูดีอยู่มั้งนะ โทษนะ แต่ฉันจำเป็นต้องโพสอะโอ้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวใช้โหมด beauty ให้เลยเชอะเดี๋ยวฉันแต่งให้เธอบ้างดีไหมล่ะ นิกอยู่ไหมนะ ฉันเตรียมแกล้งเขาสักหน่อย ยังไม่กลับใช่ไหม เขาจะสังเกตเห็นไหมนะว่าฉันจัดใหม่หมดเลย ฮะ นี่มันเสื้อผ้าฉันเหรอ จำไม่ได้เลยว่าซื้อเสื้อเบอร์เล็กขนาดนี้มาตอนไหน ฉันไม่ชอบผ้ากำมะหยี่สักหน่อยอะได้เวลาแต่งตัวแล้วจ้ะนิก ไม่นะ แล้วฉันจะเลือกใส่อะไรดีอะเนี่ย ฉันไม่เคยใส่ชุดเดรสมาก่อนเลย สีแดงเหมาะกับฉันไหมเนี่ย หันไปก่อนได้เปล่า เอาไหนๆก็ไหนๆแล้ว หมดเวลา นิก นายสวยมากเลย ฉันดูดีเสมอแหละเธอก็รู้ ว่าแต่ถ้าได้โกนขนหน้าแข้งมาก่อนด้วยก็ดีอะ รองเท้าส้นสูงนี่ไม่คุ้นเลยจริงๆ แต่ฉันชอบหมวกนี่นะ นิก <laughs> โทษที ต้องสะพายกระเป๋านี่ด้วยถึงจะเข้าชุด Yes วันแห่งการรอคอยของฉันมาถึงแล้ว เติมหน้าให้เป๊ะสักหน่อยดีกว่า หวัดดี พร้อมสำหรับ challenge มือจิ๋วอันแรกหรือยัง แต่วันนี้เป็นวันถ่ายรูปนะนิก ถ้าการแต่งหน้าธรรมดามันยังไม่ยากพอแล้วก็ ลองดูแบบนี้สิ ฉันแทบจะหยิบจับอะไรไม่ได้เลย คงต้องเริ่มจากลงรองพื้นก่อน ไปกันเลย โอ้ยกดออกมาสักหยดสองหยดคงพอ คิดว่าฉันจะเกลี่ยมันลงบนหน้าได้ไหม แทบไม่รู้สึกเลยว่ากำลังทำอะไรอยู่อะ ทำไมฉันถึงไม่ใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะ นี่มันเนียนดีหรือยังเนี่ย หมดหวังแล้วฉัน บางทีอายแชโดว์อาจง่ายกว่านะ เลือกสีชมพูแล้วกัน โอ้ย แบบนี้เรียกว่าเสร็จไหมเนี่ย บางทีการปัดแก้มคงจะปลอดภัยกับตาฉันมากกว่า ปัดเข้าไปเลย ฉันว่าน่าจะโอเคแล้วนะ ต่อไปก็ลิปสติก ได้แล้ว ไม่นะ เร็วเข้าเจ้าลิปสติกบ้า เอาละได้แล้ว ทาลงไปเลย ก็ไม่เลวเท่าไหร่นะ อย่างน้อยก็ทำสำเร็จอยู่อย่างนึงแหละ แล้วผมล่ะ ช่างมันเถอะ มาเร็วได้เวลาถ่ายรูปแล้ว อย่าลืมยิ้มนะ หรือจะร้องไห้ดี มาดูผลงาน masterpiece นี่สิ แม่ต้องฆ่าฉันแน่ พร้อมปลุกความเป็นศิลปินออกมาหรือยัง แต่ก่อนที่จะเริ่ม มาทำอะไรท้าทายกันสักหน่อยดีกว่า ฉันว่ามันจะต้องสนุกมากแน่ และนั่นก็คือ Challenge มือจิ๋วนี่เอง มาเริ่มกันเถอะ อืม นี่แน่ เจ็บนะ ถ้ามีมือแบบนี้ก็คงไม่ต้องใช้แปรงจริงไหม จุ่มมันลงไปเลย ท่าทางน่าสนใจดีแฮะ ใช้แบบนี้ก็จะตักสีขึ้นมาได้มากกว่าเดิม ได้เวลาสร้างสรรค์ผลงานแล้ว มันไม่ค่อยลื่นเหมือนใช้แปรงเลย ว้าวสีติดเป็นก้อนเบิ่มเลย หัวใจหลักคือต้องค่อยๆลากไปทีละนิด เห็นไหม เดี๋ยวก็รู้ว่าจะร่วงหรือจะรอด ทำไงต่อดีนะ ใช่ เอามือไปแตะหน้าได้จังหวะพอดีเลย ดูเหมือนนิกจะชอบทดลองอะไรใหม่ๆนะ ใครบ้างไม่ชอบการเกลี่ยสีแบบนี้ สีฟ้านี่ดูสวยดีนะ ทีนี้เอาไงต่อ โอ้เย่ ดูเหมือนสถานการณ์จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ น่าเสียดายนะที่จิตรกรดังๆเขาไม่รู้จักวิธีการใช้มือจิ๋วแบบนี้ เฮ้ย อะไร เดี๋ยวเธอก็รู้เองอะ Yes โอ้ มันเป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะ อุ๊ปส์ เอ๊ะช่างเหอะ พร้อมเผยผลงาน masterpiece กันหรือยัง นายคิดว่าไง ก็ดีนะ แล้วของฉันล่ะ ถือว่าเสมอกันแล้วกันนะ เฮ้ย นี่แน่ โอ้ไม่นะ นี่พวกเธอไม่มีตากันหรือไง เธอและเธอด้วย ออกไปเลย ฮึม ดูเหมือนปาร์ตี้จะจบแล้ว เดี๋ยวนะ ฉันจะเอามันไปโพสต์ขายในเน็ต